67 ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง ถ้า 3 ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ 9 และ 2 ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ 32 ดังนั้น x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ ก็ 3 ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ 9 ก็ 3 ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ 9 เพราะนั้น 3 ยกกำลัง x ลบ y ก็เท่ากับ 3 ยกกำลังสอง เพราะนั้นก็ x ลบ y ก็เท่ากับ 2 ก็เป็นสมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่งก็ 2 ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ 32 32 32 ก็คือ 2 ยกกำลัง 5 เพราะนั้นก็ x บวก y ก็เท่ากับ 5 นะ ก็เป็นอีกสมการหนึ่งก็เป็นสมการที่ 2 เพราะนั้นก็จับลบกัน สมการ 2 ลบสมการ 1 2 ลบ 1 ก็ x ลบ x หมดไป ก็ y ลบด้วยลบ y ก็เป็น 2y 2y ก็เท่ากับ 5 ลบ 2 ก็เหลือ 3 เพราะนั้น y ก็เท่ากับ 3 ส่วน 2 เพราะนั้นก็เขาบอกว่าไปแทนในสมการที่ 1 ก็เป็น x ลบ y ก็คือ 3 ส่วน 2 ก็เท่ากับ 2 เพราะนั้น x ก็เท่ากับ 2 ก็บวกกับ 3 ส่วน 2 เพราะนั้นก็ต้องได้เป็น 2 กำลัง 4 ก็ 4 บวก 3 ก็เป็น 7 ก็เป็น 7 ส่วน 2 แล้วถามว่า x กำลังสองลบ y กำลังสอง ก็ x กำลังสองลบ y กำลังสอง x กำลังสองก็ x ก็ 7 ส่วน 2 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ y กำลังสอง y กำลังสองก็คือ 3 ส่วน 2 ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะนั้นก็นี่ก็ได้เป็น 49 49 ลบ 9 ส่วนด้วย อันนี้ก็ 4 ส่วน 4 เพราะนั้นก็เป็น 40 40 ส่วน 4 ก็เท่ากับ 10 ก็ตอบ 10